สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าผลงานจะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ว่าพนักงานคนนี้เป็นเด็กของใครมาบ้างไหมครับ หรือผู้บริหารบางคนก็จะมีข้ออ้างว่านี่คือเด็กผม ผมจะให้ยังไงก็ได้ คุณไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องของผลงานของเด็กผม คุณไม่รู้นี่ว่าลูกน้องผมทำงานยังไง ผมรู้ดีที่สุด แล้วเขาก็ให้ผลงานลูกน้องตัวเอง A ยกฝ่าย เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม ผมว่าในยุคนี้ที่ HR เราต่างพูดถึงคำว่า Digital HR พูดถึงคำว่า HR Transformation ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ HR ทั้งหลายที่เดินเข้าไปข้างหน้าระบบต่างๆ ที่มีดูความทันสมัยต่างๆนานามันเกิดขึ้นเนี่ย แต่บรรดาผู้จัดการกับผู้บริหารของเราเนี่ยเขา transform ความคิดของเขาไปตามระบบ HR มากน้อยแค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่ท่านจะต้องถามแล้วก็ประเมินองค์กรของเรา เพราะระบบที่มักจะมีปัญหาเสมอกับเหตุผลที่เมื่อกี้ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่าเด็กของใครเด็กของผม ผมก็อยากให้เท่าไหร่ก็ให้ เคสนี้มักจะเกิดกับเรื่องของระบบบริหารผลงาน หรือว่าคำว่าประเมินผลงานเนี่ยเป็นประจำเลยนะเวลาที่จะมี calibration นะครับผมเคยเข้าไปอยู่ใน session ทำ performance calibration ของลูกค้าองค์กรแห่งหนึ่งก็เคยได้ยินนะครับ แต่ปัจจุบันนี้องค์กรนี้ดีขึ้นอย่างมากมายแล้วนะครับ ในอดีตก็เคยได้ยินแรกๆที่เราทำ calibration กันใหม่ๆก็คือเกิดอาการทะเลาะกันแบบนี้แหละฮะว่านี่เด็กผมนะครับนี่เขาเก่งคือโดยที่เขาอาศัยเหตุผลของเขาเองนะฮะคนอื่นรอบข้าง 80% ชี้มาเลยว่าเด็กคนนี้ไม่มีผลงาน แต่มีแค่ตัว manager คนเดียวที่บอกว่าลูกน้องตัวเองนี่ดีสุดสุดยอดสุดๆละคือสุดท้ายเราก็เอา evidence นะครับเอาหลักฐานที่ชัดๆมาคุยกันตีแผ่กันตรงหน้าเลยนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือผูกเอาผลงานของผู้บริหารคนนั้นนั่นแหละเข้าไปในระบบด้วย คือถ้าเขาไม่สามารถจะประเมินลูกน้องตัวเองแบบตรงไปตรงมาได้ เขาก็ไม่ควรจะเป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้จัดการถูกไหมฮะ ดังนั้นระบบประเมินตรงนี้มันก็เท่ากับว่าเราต้องประเมินผู้จัดการคนนั้นด้วย ถ้าผลงานที่เขาประเมินลูกน้องตัวเองออกมา อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับกันไม่ได้จริงๆ แปลว่าผลงานของผู้บริหารคนนี้ก็แย่ไปด้วยอีกคนหนึ่ง มันก็เลยทำให้ระบบมันเอื้อไปเรื่อยๆ เกื้อกูลกันนะถ้าคนนี้ประเมินไม่ดีหรือคนนี้ให้เวอร์เกินไป จะมีผลต่อผลงานของคนประเมินด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นกึ่งกึ่งแกนบังคับให้ผู้บริหารทุกคนจะต้องเคารพกฎเกณฑ์ แล้วก็เคารพหลักฐานชัดเจน ถ้าอยากให้ลูกน้องผลงานดี ไม่เป็นไร เราก็ช่วยเขาให้ผลงานดีได้นี่ฮะใช่ไหมฮะ โดยอาศัยหลักการที่ถูกต้องที่เราเรียกว่าบริหารผลงานนี่แหละ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเชื่อมโยงกับเป้าหมายองค์กรจริงๆ ระหว่างปีก็คุย feedback สอนให้เขาทำให้ได้ และเขาทำได้จริง เราก็ให้ A ได้อย่างตรงตามหลักฐานแบบเนี้ย มันเลยทำให้ผลงานองค์กรมันดีขึ้น แต่เอาเข้าจริงๆ กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยนะฮะ มันยากเหมือนกันนะครับ หลัง นี้ก็ยังมีนะฮะกับเหตุผลนี้อยู่ผมก็เลยมีข้อสงสัยอยู่ว่าเอ้ยในตลาดนี้เขาพูดกันถึง HR transformation พูดถึง digital transformation ในมุมของ HR โดยใช้ระบบดิจิทัลดูมันหรูหราทันสมัยมากนะครับแต่พอถึงเวลาเข้าไปสัมผัสกับ ทัศนคติมุมมองของผู้บริหารของ HR หรือแม้กระทั่งของพนักงานกลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้ transform ไปตามระบบนั้นนะฮะ ดังนั้นผมกลับมองอีกมุมหนึ่งว่าเราจะ transform ยังไงก็ได้อันนั้นเป็นเรื่องของระบบแต่อย่าลืมเรื่องของ mindset ของคนด้วยที่จะใช้ระบบนั้นต่อเราอาจจะดูว่าเปลี่ยนแปลงระบบดูดีเนาะแต่สุดท้ายแล้วมันก็วนกลับมาอีรอบเดิมเพราะว่าอะไรเพราะคนไม่ได้เปลี่ยน mindset ตัวเองกับระบบเหล่านั้นนั่นเองนะครับจากคำพูดที่ผู้บริหารพูดเสมอนะฮะหรือ ผู้จัดการบางคนก็จะมีข้อซุบซิบนินทากันนะฮะคุยกันอยู่ในกลุ่มว่าเนี่ยเด็กคนเนี้ยได้ผลงานดีเพราะว่านี่ไงผู้บริหารคนนั้นไงเขามีอิทธิพลเขาเป็นเด็กของผู้บริหารคนนั้นคนนี้การที่จะทำให้ระบบนี้มันหายไปจริงๆเนี่ยมันต้องดูจากอะไรบ้างเวลาไปวิเคราะห์นะฮะสาเหตุของคำพูดพวกนี้หนึ่งก็คือมาจากระบบประเมินผลนั่นแหละที่ไม่สามารถที่จะชี้บ่งหรือว่าบ่งชี้เรื่องของหลักฐานผลงานที่มันชัดเจน ปัจจุบันยังมีอยู่นะครับที่บางองค์กรยังคงใช้ระบบประเมินผลแบบปริมาณงานคุณภาพงานนะครับท่านฟังอย่าคิดว่ามันโบราณนะครับเพราะว่าในชีวิตจริงยังมีอย่างนี้อยู่อีกเยอะนะฮะแม้ว่าท่านจะบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวนี้ HR มัน transform ไปเยอะแล้วนะครับไม่มีหรอกแบบนี้เอาจริงๆมีอีกเยอะครับเพราะผมยังเพิ่งเจอมาหลายๆองค์กรที่พยายามเข้าไปเปลี่ยนให้เขาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าปริมาณงานคุณภาพงานในมุมแค่นี้ แล้วทุกคนก็จินตนาการปริมาณงานคุณภาพงานต่างคนต่างจินตนาการกันไปคนนี้บรรลุเป้าดีโดดเด่นสูงสุด outstanding เพราะอะไรเพราะว่าเป้าหมายปริมาณงานคุณภาพงานตกลงกันเองฮะไม่ได้มีการขึงหรือว่าคำนวณหรือเชื่อมโยงเป้าหมายจากองค์กรลงมาสักเท่าไหร่พนักงาน A กันเป็นแถวเลยแต่องค์กรนี่ติดดินเลยฮะ D dog E ยังมีเลยนะครับมันเคสนี้คือตัวระบบมันเองมันไม่มีความชัดเจนตั้งแต่ต้น ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องแก้ไขตรงนี้แหละว่าจะทำยังไงให้มันอยู่บนพื้นฐานของหลักฐานจริงๆ evidence จริงๆที่มันเป็นผลงานของพนักงาน นะโดยปกติเวลาเราแก้ระบบผลงานก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะวิ่งไปหาตัววัดผลงานว่าผลลัพธ์ของงานนี้ที่เราคาดหวังจากพนักงานตำแหน่งเนี้ยที่เข้ามาทำเนี่ยเราคาดหวังอะไรทุกตำแหน่งมันมีผลลัพธ์ที่เราต้องการคาดหวังอยู่แล้วดังนั้นเราถึงจ้างเขาเข้ามาทำถูกไหมครับถ้าเราจ้างมาแล้วให้เงินเดือนแล้วแต่เราไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์อะไรนั่นแปลว่าเราก็จ้างมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดี ดังนั้นนั่นคือมุมแรกที่ส่วนใหญ่เราเรียกมันว่า KPI หรือผลลัพธ์ที่พนักงานจะต้องส่งมอบให้กับบริษัทให้ได้อีกมุมหนึ่งคือมุมเรื่องของตัว competency หรือพฤติกรรมซึ่งใน ระบบเดิมๆก็จะมี competency แบบ พฤติกรรมมาเป็นเซตเลยนะฮะ10 ตัวบ้าง15 ตัวบ้างซึ่งมันเยอะมากแล้วก็บางพฤติกรรมเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานที่พนักงานทำจริงๆแล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือมันไม่ได้เชื่อมโยงกับ core value ของบริษัทหรือขององค์กรเลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นพนักงานก็มึนๆงงๆถึงเวลาประเมินก็นึกหน้าเอาเลยว่าอ๋อหน้าแบบนี้ถูกระเบียบหน้าแบบนี้ผิดระเบียบแล้วก็ให้คะแนนไป นะแล้วก็บางคนก็ใช้ตัวมุมของ competency หรือพฤติกรรมในระบบเดิมเนี่ยนะฮะเป็นตัวช่วยในการดึงเอาเกรดพนักงานขึ้นมามันก็เฟ้อกันเข้าไปใหญ่เพราะอะไรเพราะยิ่งตัวนี้ยิ่งไม่มีหลักฐานเลยนะฮะถ้าเราไม่ได้มีระบบที่มันชัดเจนไม่มีการสังเกตพฤติกรรมพนักงานไม่มีการประเมินแบบให้เป็น180องศาหรือว่าในมุมของ manager คนอื่น ที่เคยประสานงานทำงานร่วมกับลูกน้องของ manager อีกคนนึงเนี่ยช่วย feedback หรือช่วยประเมินด้วยเนี่ยนะครับผลสุดท้ายไอ้มุมพฤติกรรมก็เฟ้อกันเข้าไปอีกพอผลประเมินออกมามันก็เลยกลายเป็นว่าพนักงานผลงานแย่แต่ผลการประเมินออกมาได้ดีเงี้ยก็มีเยอะครับพนักงานบางคนโอ้โหผลงานดีมากแต่นายไม่เห็นก็เลยให้คะแนนต่ำๆไปเพราะว่าผมมองไม่เห็นหน้าเขาเลยเนี่ยมันเคยตัวระบบมันนี่แหละฮะที่มันจะมีประเด็นดังนั้นถ้าจะแก้ คำพูดที่พูดในพอดแคสต์วันนี้นะครับที่บอกว่าเด็กใครก็ได้ผลงานดีไปเนี่ยอันนี้เราคงต้อง1คือแตะตัวระบบประเมินผลให้มันชัดเจนซะก่อนนะครับหลังจากที่ระบบมันดีแล้ว transform ระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องมาแตะในมุมของ mindset ของผู้บริหารผู้จัดการในแต่ละระดับว่าผลงานคืออะไรกันแน่ เอาให้ชัดเจน เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้บริหารหรือผู้จัดการบางคนเนี่ยเท่าที่ผมเข้าไปช่วยนะครับเขายอมรับเลยนะฮะว่าเนื่องจากมันไม่มีอะไรชัดเจนเลยเนี่ย มันเลยทำให้เขาต้องให้ผลงานพนักงานที่อาจจะรู้สึกว่าผลงานคนนี้ก็ไม่ได้ดีไปกว่ามาตรฐานแต่ต้องให้คะแนนสูงกว่ามาตรฐานเพราะว่ากลัวเดี๋ยวลูกน้องจะ น้อยใจกลัวเดี๋ยวลูกน้องจะไม่ทำงานให้เขากลัวเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยฮะตรงนี้มันต้องเพิ่มเติมในมุมของ leadership ให้กับกลุ่มผู้จัดการกลุ่มผู้บริหารให้เขาตรงไปตรงมานะครับไม่งั้นแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ย แค่อวยหรือสปอยคนที่ผลงานไม่ดีเพื่อให้คะแนนดีเนี่ยมันไปทำร้ายคนที่ผลงานดี จริงๆนะครับอันนั้นจะเป็นเหตุที่ทำให้ talent หลายๆองค์กรนี่เผ่นหนีไปกันหมดเพราะว่า Manager หรือ Leader ไม่มี mindset ตรงนี้แหละ ดังนั้นระบบเมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้วระหว่างที่เราปรับปรุงระบบเราก็ต้องปรับปรุง mindset ของผู้บริหารหรือผู้นำขององค์กรไปในทางเดียวกันด้วยว่าผลงานคืออะไรกันแน่เราต้องดูจากอะไร นะหลายคนบอกมันก็ยังคงใช้ความรู้สึกถูกฮะมันยังเป็นความรู้สึกอยู่โดยเฉพาะในเรื่อง competency แต่เราก็มีเครื่องมือในการพยายามลดความรู้สึกลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประเมินด้วย manager รอบข้างที่เคยทำงานร่วมกับลูกน้องเราหรือแม้กระทั่ง360องศาที่ให้ลูกน้อง feedback ย้อนขึ้นมาอาจจะไม่ใช่เป็นให้ลูกน้องประเมินนะครับให้ลูกน้องเขาให้ข้อมูลว่าในมุมของ managerial skill managerial competency ของผู้จัดการเขาอะดีแค่ไหนสอนงานไหม motivation เป็นอย่างไร communication เป็นยังไงลูกน้องก็สามารถที่จะให้ feedback เพื่อให้ตัวผู้ประเมินสามารถจะเห็น ข้อเท็จจริงในระหว่างปีได้ชัดเจนมากขึ้น สามารถประเมินได้เข้าสู่เรื่องของพฤติกรรมจริงๆของคนทำงานได้มากขึ้นไปอีก ตรงนี้มันก็จะลดในเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวลงไปได้เยอะทีเดียว แม้ว่าด้วยระบบมันเองมันจะไม่สามารถลดได้ 100% เต็มๆนะครับ ดังนั้นโดยสรุปนะครับ เมื่อไหร่เรา transform ระบบ อย่าลืม transform leader and manager ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยคือผู้ถูกประเมินก็ต้องถูก transform เรื่องของ mindset ด้วยเช่นกัน คือไม่ใช่เปลี่ยนแค่ผู้นำเปลี่ยนแต่ manager ว่าจะต้องมองผลงานยังไง แต่พนักงานไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย อันนี้ก็อันตรายนะ เพราะถ้าหัวหน้าตรงไปตรงมา แต่พนักงานบอกว่าเอ้าทำไมประเมินแบบนั้นล่ะ อย่างเงี้ยนะทำไมไม่ช่วยหนูไม่ใช่ช่วยผมเลย แบบนี้ก็ยังคงมีปัญหาอยู่ดี ดังนั้นเวลาจะ transform ระบบ มันต้อง transform people ทั้งองค์กรเลย ด้วยเช่นกันในมุมของ mindset ต่างๆ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับ อย่างประสบการณ์ของผมเองถ้าเปลี่ยนในระบบที่แบบเป็นลูกทุ่งประเมินผลจนกระทั่งกลายเป็นบริหารผลงานแบบ professional จริงๆเนี่ย เร็วที่สุดที่ผมเคยสัมผัสมาคือประมาณ 2 ปี คือวน 2 รอบอะฮะ แต่ว่ามันต้องจริงจังมากเลยนะครับ leader CEO ผู้เบอร์หนึ่งขององค์กรต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องพวกนี้ แล้วมันจะทำให้คำว่าผลงานดีเพราะว่าคนนี้เป็นเด็กของพี่คนนั้นไง มันหายไปจากองค์กรเรานั่นเอง ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ